นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
ตบมือหนึ่งครั้งตบให้ดังกว่านี้ ตบให้อีก ตบให้อีก หนึ่งสองสาม โอ้ร่าเริงแจ่มใสมากหากว่าเรากำลังสบายส่งเสียงดัง หากว่าเรากำลังสบายส่งเสียงดัง หากว่าเรากำลังสบายส่งเสียงดัง เยี่ยมมากเลยค่ะสโลแกนปหนึ่งหนึ่งสองสาม ดีมากเลยค่ะเอาต่อไปทบทวนเพลงสระอูเพราะว่าชั่วโมงนี้คุณครูจะให้นักเรียนเขียนคำที่ประสมสระอูตามคำบอกนักเรียนนั่งตัวตรงค่ะนั่งตัวตรงอย่าเล่นอย่าโยกค่ะ อู อู อูสระอูนั้นอยู่ที่ใด สระอูนั้นอยู่ ดังๆ
จดจำไว้เสียงยาวสระอู
จดจำไว้
เสียงยาวสระอู
ดออูดูอันดูอันดู อันดูชักแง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 ชัก เอาใหม่เอาให้เร็วกว่านี้อูอูอูสระอูอยู่ที่ใด สระอูอยู่ที่ใด จดจำไว้เสียงยาวสระอูอ่ะดออูดูอันดูอันดู ดออูดูอันดูอันดูชักแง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  โอเคเขาบอกว่าอูอูอูสระอูนั่นอยู่ที่ใด อูอูอูสระอูนั่นอยู่ที่ใดอยู่ที่ไหน อูอูอูสระอูนั่นอยู่ที่ใดอูอูอู อูอูอูสระอูนั่นอยู่ที่ไหน เออเราจะเปลี่ยนจากที่ใดเป็นที่ไหนอูอูอูสระอูนั่นอยู่ที่ไหน ข้างไหน อ่าสระอูนั่นอยู่ล่างไงมีกี่ขาลูก มีกี่ขา นั่งตัวตรงค่ะมีสองขาเอ๊ะเสียงสั้นหรือเสียงยาว ไหนลองทำมือเสียงยาวสิ ยาวใช่ไหมเอามือลงค่ะ สระอูวางไว้ที่ไหนนะ สระอูวางไว้ที่ไหนนะ อยู่ที่ไหนลูก อ่าข้างล่างสระอูวางไว้ข้างล่างใช่ไหม อ่าสระอูวางไว้ข้างล่าง อ่ะทีนี้มาดูเราจะเขียนคำที่ผสมสระอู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 สระอูนั่นอยู่ที่ใด อูอูอูสระอูนั่นอยู่ที่ไหน อูอูอูสระอูนั่นอยู่ที่ไหน ข้างไหน เออเดี๋ยวเราจะบอกว่าอูอูอูสระอูนั้นอยู่ที่ไหนนะ อ้าวเพราะอูอูอูสระอูนั้นอยู่ที่ไหน อูอูอูสระอูนั้นอยู่ที่ไหน อ่า อูอูอูสระอูนั้นอยู่ที่ไหน สระอูนั้นอยู่ ล่างในใช่ไหมอ่าสระอูนั้นอยู่ อ่าล่างในอูอูอูสระอูนั้นอยู่ที่ใด อูอูอูสระอูนั้นอยู่ที่ใดอยู่ที่ไหน อ่าข้างล่าง อยู่ข้างล่างใช่ไหม มีกี่ขา การเขียนสระอูครูบอกว่าขาหลังสระอูต้องต้องต้องอยู่ตรงกับอะไร อ่าเส้นหลังของพยัญชนะที่เขาอยู่ใช่ไหมอ่าที่เขาอยู่ข้างล่างอ่ะบอกว่านะคะ อ่าพอเรากำลังสบายส่งเสียงดัง นั่งตัวตรงค่ะอ่าพอเรากำลังสบายส่งเสียงดัง อ่าพอเรากำลังสบายส่งเสียงดัง โอ้น่ารักหมดทุกคนเลยค่ะเขียนคำที่หนึ่งค่ะคำว่ากออูกู กออูกูเขียนยังไงเขียนตัวอะไรขึ้นก่อน เขียนตัวอะไรคะ เก่งมากเขียนกอไก่ลงไปก่อนเอาเขียนเลยค่ะเขียนกอไก่ กอไก่แล้วก็เขียนสระอะไรลงไป สระอูเอาเขียนค่ะเขียนกอไก่สระอูลงไป
โกแล้วครับ
ครับเก่งมากไหนดูสิ ไหนดูสิ ไม่ใช่ค่ะเขียนตรงนี้ค่ะเขียนตามคำบอกนะคะเขียนตามคำบอกเขียนตามคำบอกครับไหนลูกเดี๋ยวอันนี้คือเขียนตามคำบอกนะลูกนะ เราจะเขียนข้อหนึ่งถึงข้อสิบนะลูกนะ เข้าใจไหมครับ
เข้าใจ
มึกเข้าใจไหมครับ
เข้าใจครับ
จริงอ่ะ โอเคค่ะอย่าไปปัดอย่าไปปัดอย่าไปปัดยังลบมันจะหัก ต้องใช้ของอย่างประหยัดนะลูกใช้อุปกรณ์การเรียนอย่างประหยัดอ่ะใส่กอไก่สระอูลงไปค่ะเขียนเลยค่ะเขียนตรงตรงนี้เลยค่ะอ่ะกอไก่สระอูเขียนตรงนี้เขียนตรงนี้เขียนตรงข้อหนึ่งนี้ค่ะ เขียนกอไก่ลงไปก่อนลูกกอไก่ห้าจังหวะหนึ่งสองสามสี่ห้าสระอูค่ะสระอูข้างล่างมีสองขา อย่าให้เกินนะอย่าให้เกินนะปึ๊บดีมากใครเสร็จแล้วกออูกูยกมือ ตบมือให้ตัวเองด้วยค่ะ ตบมือให้ตัวเองด้วยค่ะ อ่าครูเรียกเดี๋ยวคุณครูเรียกจะเดินมาดูว่าใครเขียนสวย อ่า อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง สระอูเขียนตรงไหนคะเขียนฝั่งทางตรงนี้ค่ะตรงนี้ เอามือลงค่ะเอามือลงค่ะเอามือลงอย่าเพิ่งเขียนหัวอูสิคะเอาเขียนนะคะเอาเขียนสระอูอยู่ตรงนี้สิลูก เอออยู่ตรงนี้ เดี๋ยวมือขึ้นนะลูกนะใครเสร็จแล้วกออูกูยกมือค่ะ ตะโกนดังๆค่ะกออูกู ไหนแม่ดูก่อนสระอูขยับมาด้วยนะคะ เขียนค่ะกออูกูกอไก่ส สระอูค่ะเขียนกอไก่ค่ะเร็วๆค่ะกออูปูกอไก่ค่ะ เขียนกอไก่สระอูไหนดูสิลูกโอ้โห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 ข้ามหัวเพื่อนนะเนี่ยขอโทษนะลูกนะ ขอโทษนะคะหนูดีขา อ่าเขียนดีๆลูกเขียนดีๆเขียนตรงนี้เขียนตรงนี้อ่าเขียนใหม่เขียนทับถุง ไหนดูดีคุณครูดูสิลูกเก่งมาก ไหนใครเสร็จแล้วยกมือค่ะใครเสร็จแล้วกออูปูยกมือค่ะ อ่าใส่สระอูลงไปลูกใส่สระอูลงไปข้างล่างใส่สระอูสองขาลงไปข้างล่างค่ะเขียนตัวใหญ่กว่านี้นะลูกนะเขียนตัวอ้วนกว่านี้นะเอามือลงค่ะ อย่าเขียนตัวใหญ่เท่าพยัญชนะนะลูก อ่าตรงนี้ตอนนี้ว่างๆพ่อตรงนี้ว่างๆใช่ไหมเขียนวันที่ไว้รอเลยค่ะ ใครเอาใส่สระอูลงไปค่ะใส่สระอูลงไปมีสองขาเร็วๆค่ะ สระอูมีสองขาอยู่เร็วๆค่ะ ใครเสร็จแล้วยกมือค่ะ นักเรียนดูนะคะนักเรียนเงยหน้าขึ้น เงยหน้าขึ้นค่ะ สระอูนักเรียนดูการเขียน การเขียนสระอู ให้นักเรียนชี้มาฝั่งขวามือขาหลังสระอูเท่ากับอะไรคะ
พยัญชนะ
ขาหลังพยัญชนะเท่าเท่ากับเส้นหลังพยัญชนะแบบนี้นะ อย่าเขียนแบบนี้นะลูกครูเห็นบางคนเขียนแบบนี้เนี่ย เขียนแบบนี้ได้ไหม
ไม่ได้
อันนี้คือด้านหน้า ต้องเขียนด้านหลังนะลูกนะเข้าใจไหมคะ
เข้าใจค่ะ
เอาเขียนแบบนี้ถูกนะลูกเขียนแบบนี้ถูกอันนี้ถูกไหม
ไม่
ไม่ถูกถ้าเขียนแบบนี้เราถูกไหมเนี่ยเนี่ยจะดูดิเนี่ยนี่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 
ไม่ไม่
ถูกไหมคะ
ไม่ถูก
อ่าแบบนี้ผิดแบบนี้ผิดแบบนี้ถูก อ่าพอเรากำลังสบายส่งเสียงดัง อุ้ยไม่ดังเลยค่ะอ่าพอเรากำลังสบายส่งเสียงดัง อ่าพอเรากำลังสบายส่งเสียงดัง อ่าพอเรากำลังสบายส่งเสียงดัง เอามือชี้เลขสองค่ะนักเรียนขาเอามือชี้เลขสองทุกคนเลยค่ะเอามือชี้ข้อสองทุกคนเลยค่ะ เอามือชี้ข้อสองค่ะนี่ค่ะข้อสองค่ะเอามือชี้ข้อสองลูก เงยหน้าขึ้นใครพร้อมที่จะเขียนข้อสองนักเรียนฟังนะคะคำละหนึ่งคะแนนเราเขียนเสร็จสิบข้อก็จะได้สิบคะแนน ดีใจไหมคะ
ดีใจ
อ่าเดี๋ยวคุณครูฤทธิ์จะถือกล้องมาส่องดูทีละคนนะคะว่านักเรียนเขียนถูกไหมต่อไปเขียนคำว่าปออูปู เอาเขียนเลยค่ะปออูปู ตัวอะไรก่อนคะนักเรียนตัวอะไรก่อน
ปอปลา
อ่าปออูปูเขียนเลยค่ะปออูปูปอปอคือตัวอะไรลูกปอคือตัวอะไร
ปลา
ปอคือตัวอะไรคะ
ปอปลา
ปอปลาปออูปู ใครเสร็จแล้วยกมือ ใครเสร็จแล้วยกมือลูกยกมือ ใครเสร็จแล้ ยกมือค่ะ ใครเสร็จแล้วยกมือค่ะเอามือลงค่ะ หากว่าเรากำลังสบายส่งเสียงดัง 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 เดี๋ยวครูฤทธิ์เดินมาดูนะคะเดี๋ยวครูฤทธิ์จะเดินมาถ่ายทีละคนนะคะว่าเขียนถูกไหม ต่อไปข้อสามเอามือชี้ข้อสามค่ะเอามือชี้ข้อสามเขียนคำว่า หออูหู เขียนตัวอะไรก่อนลูก อ่าหอหีบเขียนเลยค่ะหออูหู อ่าเขียนหอหีบก่อนหออูหู
นะครับ
ครับเขียนหอหีบก่อนลูกเขียนหอหีบก่อนนะคะ อ่าไหนคะ เอาเขียนกออูคูก่อนค่ะ กออูคูเร็วๆค่ะนี่ค่ะนี่ค่ะกออูคูกออูคูหออูหูเร็วๆค่ะ เร็วๆนะคะอ่ะหันหน้าไปทางโน้นค่ะหันหน้าไปทางโน้นแล้วบอกเพื่อนด้วย อ่าต่อไปกออูคูกออูคูปอปลาลูก แล้วก็หออูหูนะลูกนะ เข้าใจไหมคะเอาขีดลงมาขีดลงมาเร็วๆลูกไม่ต้องดูบนกระดานนะคะเราเขียนเองปอปลาปอปลาปอปลาไม่ต้องลบลากลงมาเลยค่ะลากลงมาเลยลูก ใครเสร็จแล้วยกมือ ต่อไปค่ะหันหน้าไปค่ะหนูดีค่ะเขียนคำว่าออูอู อ่าตัวอะไรคะตัวอะไรออะไรออ่างเร็วๆเขียนออ่างลงไปลูกเร็วๆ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 ออูอู
เสร็จแล้ว
ออูอูเสร็จหรือยังคะ
เสร็จแล้ว
ออ่างสระอูใครเสร็จแล้วยกมือค่ะ อู้สวยจังเลยลูกแม่ดูค่ะดูค่ะมีแต่คนเขียนลายมือสวยๆเลยค่ะต่อไปคำที่ห้าค่ะเงยหน้าขึ้นค่ะเขียนวันที่ด้วยนะลูกนะ คำที่ห้าให้เขียนคำว่า ทออูทู
เอา
ตัวอะไรลูกตัวอะไร ใช่ตัวทอทหารค่ะเขียนทอทหารลงไปเลยค่ะ อ่าเขียนทอทหารลงไปเลยลูกแม่ทออูทู อู้สวยมากเลยลูกสวยมากเลย หากว่าเรากำลังสบายส่งเสียงดัง หากว่าเรากำลังสบายส่งเสียงดัง หากว่าเรากำลังสบายยังส่งเสียงดัง เยี่ยมมากมีแต่คนเขียนลายมือสวยๆลูกแม่คำต่อไปเขียนคำว่า งออูงู อ่านดังๆลูกแจกลูกดังๆงออูงู ดังๆค่ะ เอาใส่สระอูลงไปเลยค่ะใส่สระอูลงไปใต้งองูนะคะ โอ้โหสวยมากเลยลูกแม่สวยมากเลย
นะครับ
ชื่ออะไรคะ
แล้ว
อ๋อน้องแพรวสวยมากเลยค่ะ อันนี้น้องอะไรครับ
นน
น้องนนท์ก็สวยครับ ต่อไปน้องอะไรครับ
ปั่น
น้องข้าวปั้นก็สวยค่ะดูค่ะงออูงูสวยมากเลยค่ะ หากว่าเรากำลังสบายยังส่งเสียงดัง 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 อูอูอูสระโอนั้นอยู่ที่ใด อูอูอูสระโอนั้นอยู่ที่ใดสระโอนั้นอยู่ล่างไง จดจำไว้เสียงยาวสระโอจดดออูดูอ่านว่าดูอ่านว่าดูปออูปูอ่านว่าปูอ่านว่าปูดออูดูอ่านว่าดูอ่านว่าดูปออูปูอ่านว่าปูอ่านว่าปูชักแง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 กชัก ต่อไปข้อที่เจ็ดค่ะ เขียนคำว่าชออูชู ตัวอะไรลูกตัวอะไร อ้าวชอช้างชออูชูชอช้างเขียนได้สวยนะลูกแม่นะ หนูชื่ออะไรลูก
ไอริส
น้องอะไร
น้องไอริส
ฮะ
น้องไอริส
น้องไข่มุกเหรอลูก
น้องไอริส
อ่าน้องเกลโอ้สวยมากเลยค่ะเขียนสระอูลูกเขียนสระอูค่ะ
ไอริส
อาลิสเอาเขียนสระอูค่ะอันนี้น้องอะไรครับ
น้องบิ๊กไบ
น้องบิ๊กไบค์โอ้โหเป็นจักรยานนะลูกสระอูสวยมากเลยค่ะจออูชูเก่งมากเลยลูกอันนี้น้องอะไรครับ
วีโก้
วีโก้วีโก้ลบตรงที่ดำๆออกด้วยลูกตรงนี้ดำๆออกนะลูกนะหนูน้องอะไรคะ
น้องนานา
น้องนานาก็สวยค่ะเก่งมากทุกคนเลยลูกแม่เขียนวันที่ด้วยนะคะนานาเขียนวันที่ด้วยนะลูกต่อไปค่ะเอามือชี้ข้อแปดหากว่าเรากำลังสบายยังส่งเสียงดัง อูไม่ดังเลยค่ะหากว่าเรากำลังสบายยังส่งเสียงดัง หากว่าเรากำลังสบายยังส่งเสียงดัง ต่อไปเขียนคำว่าดออูดูดออูดูสะกดดังๆค่ะ ดังๆเลยลูกแม่ดออูดูดออูดู ค่ะจะเห็นได้ว่าจากการที่ใช้นวัตกรรมชุดกิจกรรมการเรียนรู้การอ่านและเขียนสะกดคำนะคะแล้วก็ฝึกอ่านตอนเช้าแล้วก็ฝึกอ่านแจกลูกทุกวันตามครูฝึกอ่านบนกระดานฝึกอ่านโดยใช้ชุดกิจกรรมคัดลายมือแล้วก็เขียนตามคำบอกค่ะจะเห็นว่านักเรียนเขียนได้นะคะก็เป็นที่น่าภาคภูมิใจนะคะครูพันตุลากันก็สุดยอดเลยค่ะ มีความสุขมากเลยค่ะที่เห็นลูกๆอ่านออกเขียนได้ต่อไปค่ะข้อที่เก้าเอามือชี้ข้อเก้านะคะ เขียนคำว่า ถออูถู ถออะไรลูกถออะไร ถอถุงหัวเข้าพอสำเภาหัวออกอาท่องสิลูกถอถุงหัวเข้าพอสำเภาหัวออกถอถุงหัวเข้าพอสำเภาหัวออกอ่าหัวเข้านะลูกนะใครเสร็จแล้วยกมือค่ะ โอ้โหสวยจังเลยลูกแม่สวยมากเลยค่ะ ต่อไปข้อสิบค่ะข้อสิบเดี๋ยวค่ะค่ะเดี๋ยวก่อนค่ะแป๊บหนึ่งนะลูกนะ ข้อสิบเขียนคำว่า ฟออูฟู อ่าฟออูฟู ตัวอะไรคะตัวอะไร
ฟอฟัน
ฟอฟันมีหางไหม
มี
อ่าฟอฟันมีหางนะคะฟออูฟูสระอูด้วยนะคะฟอฟันมีหางนะลูกนะ อ่าใครยังไม่เขียนวันที่เขียนวันที่ด้วยค่ะนี่ค่ะสวยงามมากเลยค่ะอันนี้ก็จะเป็นผลงานของน้องข้าวปั้นแล้วลูก อ่าน้องข้าวปั้นสวยมากเลยค่ะเด็กจะเขียนอ่าสะกดคำตามคำบอกได้ถูกต้องนะคะอันนี้เป็นผลงานของน้องอะไรลูก น้องอะไรคะ น้องแพรวสวยมากเลยลูกแม่อ่านให้แม่ฟังที่ลูกอ่านว่าอะไรกออะไรคะเอาอ่านทีละตัวเลยลูกกออูกูเร็วๆค่ะอ่านเลยลูกค่ะ
อูกู
เอามือชี้ลูกเอามือชี้เอามือชี้
อูกู
ดังๆค่ะ
อูหูออู
หออูหู
หออูหู
ออูอูทออูทู
งออูงูชออูชู
ดออูดูทออูถูฟออูฟูอ่ะทีนี้นักเรียนอ่านพร้อมกันตั้งแต่ข้อหนึ่งแจกลูกดังๆหนึ่งสองสาม เดี๋ยวค่ะไม่ดังค่ะเอาดังๆหนึ่งสองสาม ออูอูทออูทู งออูงูชออูชูดออูดูทออูถูฟออูฟูอ่าใส่สระอูด้วยลูก ขออีกรอบนึงค่ะขออีกดังๆเอามือชี้เลยค่ะเอามือชี้เอามือชี้ เอาหนึ่งสองสามกออูกูกออูกูกออูกู
ออูหู
ออูอูทออูทูงออูงู
ชออูชู ยออูรู
ทออูถูฟออูฟูเก่งมากปรบมือให้ตัวเองด้วยค่ะคุณฤทธิ์ค่ะ ยอดเยี่ยมมากเลยค่ะ ยอดเยี่ยมมากๆเลยค่ะเขียนสวยอ่านได้ด้วยใช่ไหมลูกอันนี้อ่านว่าอะไรคะ
อูกู
อ่ากออูกู อ่าเดี๋ยวคุณครูจะนำผลงานไปไปโชว์ให้ดูนะคะ ค่ะ อ่าเดี๋ยวนะลูกนะโอเคค่ะดอเด็กสระอูลูกดอเด็กสระอูนะลูกนะลูกแม่นะเก่งมากค่ะ อ่าดอเด็กสระอูค่ะดอเด็กสระอูแล้วก็อันนี้หัวเข้านะลูกนะแล้วใส่สระอูนะลูก เสร็จเรียบร้อยค่ะอันนี้ก็จะเป็นการสอนเขียนสะกดหนูหนูหนูนั่งดีๆลูกหนูหนูอย่าเล่นดินสอนะลูกแม่นะ โอเคไม่เล่นนะลูกนะคนเก่งของแม่ อันนี้จะเป็นการสอนเขียนสะกดคำตามคำบอกนะคะโดยครูพันตุลาการครูเชี่ยวชาญโรงเรียนบ้านหนองกระแว่นนะคะก็ พอเราอ่านแจกลูกสะกดคำเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ให้นักเรียนเขียนสะกดคำตามคำบอกเพื่อ พัฒนาทักษะการเขียนควบคู่กับทักษะทักษะการอ่านนะคะเราต้อง สอนคู่กันเลยนะคะทั้งอ่านทั้งเขียน เด็กของเรานักเรียนของเราก็จะอ่านออกเขียนได้ค่ะ ขอบคุณทุกท่านมากนะคะที่เข้ามาเยี่ยมชมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ขอครูพันขอเป็นกำลังใจให้กับข้าราชการครูทั้งประเทศเลยนะคะ ให้มุ่งมั่นตั้งใจมีจิตวิญญาณในความเป็นครูแล้วก็สู้ๆไม่มีอะไรที่เราทำไม่ได้ถ้าใจเราเกินร้อย ถ้าเรามีความมุ่งมั่นตั้งใจรักและเมตตาต่อศิษย์ดูแลนักเรียนเท่ากันโดยเสมอภาค นะคะ เด็กนักเรียนของเราก็จะอ่านออกเขียนได้ค่ะ สู้ๆค่ะ ขอบคุณมากนะคะพบกันคลิปหน้าค่ะ เดี๋ยวค่ะ เดี๋ยวคุณครูนำผลงานไปให้ดูก่อนค่ะไหนลูกครูดูหน่อยที่ลูกมา อ่าไปโชว์นะคะ ดีมากค่ะ พอค่ะ โอเคค่ะ เยี่ยมมากค่ะ เยี่ยมมากค่ะ เอาเขียนวันที่ยังลูกเขียนวันที่ยัง โอ้โห สวยมากเลยค่ะ มา ครูเรศขาดูผลงานค่ะ ดูผลงานค่ะอ่ะ ดูผลงานนักเรียนนะคะ ว่านักเรียนเขียนสะกดคำตามคำบอกสวยถูกต้องทุกคนเลยค่ะนี่ค่ะ อ่าคุณเลขาดูผลงานนักเรียนค่ะ โชว์ผลงานเลยค่ะ เด็กก็จะเขียนเป็นระเบียบเรียบร้อยค่ะนี่ค่ะ น่ารักมากเลยค่ะ น่าภูมิใจด้วยค่ะ อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้หน้านี้ค่ะ หน้านี้ค่ะ โอเคค่ะ ขอบคุณทุกท่านมากนะคะ เดี๋ยวค่ะ อ่า มีคนนึงอยากจะโชว์ค่ะ จัดไปเลยค่ะ นี่ค่ะ คุณเลขานี่ค่ะ อีกคนนึงสวยงามมากเลยค่ะ ลูกศิษย์ครูพันตุลากันนะคะครูเชี่ยวชาญโรงเรียนบ้านหนองมะแว่นค่ะ ซึ่งณเวลานี้คือเดือนมิถุนายนแต่ว่าสอนถึงสระอูแล้วค่ะ อ่าหน้ามาค่ะ อ่าพบกันคลิปหน้านะคะ พบกันคลิปหน้านะคะ ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนสู้ๆค่ะ โดยเฉพาะครูผู้สอนนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งค่ะ พบกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ